สวัสดีค่ะคุณครู
สอง สองมือค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออิซาเบลล่าพัตเตอร์ลาตาคอลินค่ะ น้องจะ
น้อง
ทำเรียนภาษาไทยชอบมากมากค่ะ แล้วน้องชอบเก่งมากมากมากค่ะ
น้องชอบเล่นเกมเหรอคะ
ใช่
เกมอะไรนะคะ
เกม Shopping Center ทำอีกแล้วได้ไหม
ทำอีกได้ไหมคะ
ทำอีกได้ไหมคะ
อ๋อ น้องชอบซื้ออะไรคะ
น้องชอบซื้อเรนโบว์ลาลี่
อ๋อ ลูกอมที่เป็นเรนโบว์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วน้องชอบอะไรในคลาสอีกคะลูก
น้องชอบเวนน้องเรียนภาษาไทย
อ๋อ น้องชอบเรียนภาษาไทย
แล้วน้องชอบเต้น
น้องชอบเต้นเหรอคะ
ใช่
อืมแล้วน้องชอบอะไรอีกคะ
น้องชอบเวน teacher อยู่นี่
อ๋อ น้องชอบคุยกับคุณครูไหมคะ
ชอบ
อืมคุณครูสวยไหมคะ
สวย
สวยมากไหมคะ
สวยมาก
อืมน้องสวยไหมคะ
น้องสวย
น้องสวยมากไหมคะ
มาก
อืมแล้วน้องชอบอะไรอีกคะในคลาส
น้องชอบบอลลู
อ๋อชอบอะไรนะคะ
น
บอลลูนเหรอคะ แล้วน้องชอบเพื่อนๆด้วยไหมคะ
ชอบเพื่อนเพื่อน
ชอบเพื่อนๆด้วยเพื่อนเยอะไหมคะ
เพื่อนเยอะมากมาก
อืมแล้วน้องชอบอะไรอีกคะ
ชอบเพลงภาษาไทย
อ๋อชอบเล่นเกมภาษาไทยเหรอคะ แล้วก็พูดภาษาไทย แล้วก็ตอนคุณครูให้เขียนการ์ดน้องชอบไหมคะ
ชอบ
อืมน้องชอบทุกอย่างเลยเหรอคะ ขอบคุณค่ะคุณครูยังคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วไหนสองมือคะ
บายบาย
ขอบคุณค่ะสวยๆค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ